ป่า ว้าหมดแรง นู่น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 เฮ้ยอะไรวะ ยังไงนวลจันทร์ เห็นปลานิลลอยอยู่แต่ไซส์ไม่ค่อยโต โอ้โห โอ้โหนู่นน่ะ ปลานิลกลับมาเยอะมากเลยวันนี้ นี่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  โอ้โหบางตัวก็ดิ้นนอกแหไอ้ตัวนี้ดิ้นในแหนี่หว่า เนี่ยตัวนี้เข้าเผานะ โอ้โหฝูงปลานิลครับอยู่เต็มเลย ดูเยลล็อกนี้ก็ได้แล้วมั้งนี่ เห็นสี่ห้าตัว มันอยู่ไปทั่วเลยนี่หว่า ดิ้นอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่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  หลายตัวครับ หลายตัวหลายตัวนะ ปลานิลปลานิล ว้าว เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย โอ้โหสวยงาม สายงามครับสายงาม สายงามเลย นี่อ่ะ อุ้ยกี่ตัวเนี่ย ใส่ ใส่ตัวเก็บได้ทุกตัวเลยครับไซส์สวยๆเลย ไซส์สวยงาม นี่ครับ เดินลุยหว่านในคลองดีกว่า ไซส์สวยๆนั่นเลย ปลานิลครับ ปลานิลล็อกนี่ทรงมันจะอ้วนๆครับสาหร่ายเยอะ ปลานิลชอบกินสาหร่ายครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งนี่สี่ตัวครับ ว้าว ว้าว อ้วนครับ ต้องไปล้างน้ำ สี่ตัวสวยๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดินลุย หว่านตามขอบนี่ดีกว่าวะ ปลาใหญ่ไม่ค่อยหนีครับปลานิล ชอบหลบตามหลุม ไว้ตรงนี้ก่อน หวานฝั่งนี้ ว้าหมดแรง นู่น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 เฮ้ยอะไรวะ อยู่อยู่อยู่ยังยังอยู่ น่าจะเป็นตาเหลือกว่ะ เดี๋ยวทิ้งทิ้งแหแป๊บนึง โหดันแหไปนู่นน่ะ น่าจะยังอยู่ครับ โอ้ นี่นี่นี่ยังดิ้นอยู่ นี่นี่น้ำขึ้นอยู่นู่น น่าจะเป็นปลาตาเหลือกครับไม่ก็นวลจันทร์ เดี๋ยวนะ เฮ้ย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  ปล่อยให้เหนื่อย ปล่อยให้มันเหนื่อยก่อน น้ำประมาณหน้าอกครับตรงนี้ ติดอะไรวะโอ้โหแหติดอีก น่าจะยังอยู่ในแหนะ ตอนนี้แหมันติด มีตอมั้งอ่ะหลุดละ ดิ้นแหละเอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ปลายังอยู่ ต้องหย่อนแหไว้ครับ ดึงแหตึงเดี๋ยวมันจะทะลุ แหก็เปื่อยหมดแล้ว อุ้ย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  แม่โคตรหนักเลย โอ้ดิ้นดิ้นดิ้น เดี๋ยวหย่อนแหไว้ก่อน ไม่ใช่ปลานิลครับดิ้นแบบนี้ น่าจะเป็นพวกปลาตาเหลือก ปลาตาเหลือกปลานวลจันทร์ ค่อยๆกวาด เอาแหมารวมกัน เฮ้ยอะไรวะตัวโคตรใหญ่ นั่นไงจัน ทะลุแหไปแล้วตัวนึง โอ้โห รอบนี้นานนะครับ ค่อยๆกวาดแหมารวมกัน ยังไงวะ โอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยดู ไอ้นี่อีกแล้ว ปาด อยู่นอกแหด้วยนะทะลุแหมาแล้วนะ ที่ผมเคยได้มาก่อนเขาเรียกปลาอะไรไม่รู้น่ะ เนี่ยครับไม่ใช่ปลานวลจันทร์ แต่ไม่รู้เขาเรียกปลาอะไร อยู่นอกแหเลยนะ อุ้ยเปิดสวิงไม่ได้ เดี๋ยวเอาสวิงมาอยู่ เนี่ย หัวทะลุแหมาแล้วครึ่งนึง เดี๋ยวใส่สวิงได้เปล่า เอาสวิงคาดเอวมาอยู่ ปลาพวกนี้แรงเยอะครับ ปลา ดู ใส่เข้าสวิงแล้ว เนี่ย <laughs> ยังมีปลานิลปลาหมอเทศอีกครับ มีปลาอีกหลายตัวนะในแห บนจันเมื่อกี้ก็ทะลุแหไปหลายตัวเลย ไหน ปลานิล <coughs> อันนี้อะไรนวลจันทร์ด้วย มีปลานิลกับนวลจันทร์ครับ โอ้โหน้ำเต็มกล้องเลย นี่ อันนี้นวลจันทร์ แต่ไอตัวนี้ไม่ใช่ เนี่ยครับ แต่คนที่นี่บางคนเขาเรียกปลาจันเนี่ยครับ เนี่ย โลกว่าเลยเนี่ย ใหญ่กว่าที่ผมได้วันก่อนอีกดู ยาวเป็นแขนครับ นี่ครับโอ้โหยาวเป็นแขนอะ แขนพอดีเลย น่าจะมาโลสองโลสาม ขูดเอาเนื้อครับปลาพวกนี้กล้ามมันจะเยอะ ขูดเอาเนื้อทำลูกชิ้น อันนี้ปลานิลครับ ปลานิลไซส์ ฝ่ามือ เนี่ย โอ้ย แรงเยอะจริง นี่ นี่ครับ หวานไม่ถึงชั่วโมงแล้วเนี่ย ใช้สวยครับปลานิลไซส์ หกขีดเจ็ดขีด หลายตัวเลย นี่ครับ ตัวนี้ตัวล่าสุดเนี่ยที่ได้เมื่อกี้เนี่ย ประมาณโลกว่าครับ นี่ แหเกือบเอาไม่อยู่ นี่นวลจันทร์ ได้นวลจันทร์สองตัวครับ นี่ ประมาณ สามสี่โลสี่ห้าโลครับ ไหนโอ้ยหนักว่ะ รวมๆน่าจะประมาณห้าโล ประมาณห้าโลน่าจะได้ครับ หวานแค่ ชั่วโมงประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ นี่ เป็นไง เหมือนปลาสากเลย เหมือนในสากแล้วครับ ประมาณเกือบเกือบสองโลมั้งเนี่ย สวยงาม นี่ครับ